สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลีฟรถมือสองนะครับ วันนี้จะมารีวิว Isuzu Mu-X คันนี้ให้ชมกันนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Active ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจรถมือสองไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ติดต่อหาผมได้ที่ลีฟเพชรยนต์นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก นะครับ รถเก๋งรถกระบะนะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับ รถมาดูตัวจริงได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด มินบุรีนะครับ วันนี้ครับผมเอา Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า มาให้ชมกันนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Mu-X เลยนะครับสำหรับใครบางคนนะที่อยากได้ เป็นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง แต่ไม่อยากได้ออปชันอะไรเยอะนะครับ ต้องการแค่ตัวรถเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทรงที่มันเป็นทรงของ เอส ยู วี แบบ พี พี วี นะครับ แต่ไม่เน้นออปชันอะไรที่มันเกินความจำเป็นนะครับ ต้องการแค่ฟังก์ชันหลักๆพื้นฐานที่มันเพียงพอกับการใช้งานเท่านั้นนะครับ อย่างคันนี้ครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Mu-X หนึ่งจุดเก้า ตัวล้อนะครับล้อแม็กให้มาแค่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ยางในขนาดที่อ่าเน้นนุ่มนวลนะครับ เน้นเป็นยางขอบหนา สองแปดห้าทับหกห้า นะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด ไม่ต้อง two-tone ปัดเงาอะไรนะครับ เป็นล้อแม็กแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่เขาต้องการเน้นใช้งานเฉยๆนะครับ ไม่ได้เน้นโก้หรูหราสำหรับคันนี้เลย Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ตอบโจทย์เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ อาจจะไม่ได้เน้นหรูนะ แต่ก็ยังให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ Daytime Running Light ก็ยังใส่มาให้นะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ครับ เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี มาให้ ไฟตัดหมอกเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ใส่มาให้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า Active กระจังหน้านะ ตรงนี้เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ดีไซน์แบบซ้อนกัน สอง ชั้นอย่างนี้ ก็ยังให้กระจังหน้าที่แบบว่าดูดีดูสวยอยู่นะครับ มาดูรอบคันกันดีกว่านะ ตัวกระจกมองข้างครับ ไม่มีไฟเลี้ยวฝังมาให้ในตัว ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรถกันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูสภาพ เพราะจริงๆคันนี้สภาพรถเนี่ย ไม่มีอะไรต้องดูกันมากนะครับ นี่กุญแจเป็นกุญแจไขแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ smart keyless นะนี่ประตูไม่มี smart keyless อะไรทั้งนั้นนะ เป็นกุญแจไขเลย แต่ยังมีรีโมทกดมาให้นะนี่เสียบดอกขันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวภายในค่อยไปดูทีหลังนะครับ ภายนอกก่อนแล้วกันนะมือจับสีเดียวกับตัวรถ ราวหลังคาไม่มีมาให้ คีบฉลามอะไรไม่มีมาให้ละ อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ ตัดออกซุ้มล้อนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีโป่งซุ้มอะไรทั้งนั้น แต่บันไดข้างยังใส่มาให้ ถือว่ามีความจำเป็นนะครับ ที่ต้องใส่มา เพราะรถขนาดสูงแบบนี้นะครับ ขึ้นลงอาจจะลำบากสำหรับบางคน ครับด้านหลังนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปอะไรดูสภาพโดยรวมแบบนี้ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ครับ นี่สวยแล้วนะครับด้านหลัง รถนะครับ ทุกคันที่ขายอยู่ที่นี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับเราระบุให้ในสัญญาซื้อขาย ก่อนทำการจัดไฟแนนซ์ทุกคันนะครับเราจะต้องผ่านการตรวจสอบจากบริษัทชั้นนำอย่าง Chic Inspection นะครับตรวจทั้งหมดสองร้อยสิบห้าจุด นะครับถ้าตรวจไม่ผ่านเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับมั่นใจได้เลยรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับถ้ามีเนี่ยตรวจไม่ผ่าน นะชิคเขาตรวจละเอียดนะครับสองร้อยสิบห้าจุดตรวจเสร็จแล้วเขาจะให้คะแนนเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูใบรับรองผลการตรวจได้ นะ อ่ะภายนอกนะครับเท่าที่เห็นไปนะครับก็มีการลดสเปค บางอย่างเช่นไฟตัดหมอกไม่มีล้อเป็นแค่ขอบสิบเจ็ดแล้วเป็นล้อแบบไม่ใช่ไม่ใช่ทูโทน นะแล้วก็กระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวฝังมาให้มือจับโครเมียมไม่มีนะครับกุญแจ smart keyless อะไรไม่มีนะครับ อ่ะ ดูที่แผงประตูครับ แผงประตูเนี่ยยังมีบุนุ่มมาให้นะครับแต่หุ้มด้วยผ้า นะไม่ได้หุ้มด้วยหนังข้างบนเป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะครับพลาสติกแข็งไม่ได้มีบุนุ่มอะไรทั้งนั้นละมีแค่ตรงนี้เท่านั้น นะครับมีแค่ชุดตรงนี้ที่บุนุ่มมาให้ นี่แบบนี้ ตัวสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับขึ้นลงไฟฟ้าทุกบานนะครับแต่จะออโต้แค่ฝั่งคนขับเท่านั้น นะอันนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ นะมีแค่นี้ก็เกินเกินความจำเป็นละนะครับ ช่องแอร์สภาพสวยนะครับเดี๋ยวสภาพรถเนี่ยผมไม่ต้องรีวิวอะไรกันมากนะคันนี้มันรถปียี่สิบสองครับใช้งานมาแค่ สามหมื่นกว่าโล สภาพรถเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันเสื่อมโทรมนะ จะหาจุดที่มันเป็นสภาพเสื่อมโทรมจากการใช้งานให้เห็นเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากหน่อยในรถคันนี้ ใครมาซื้อมือสองคันนี้ก็ประหยัดไปได้เกือบ สามแสนนะครับ ป้ายแดงเนี่ยมันหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะคันนี้มือสองขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะอ่ะมาดูออปชั่นของ หนึ่งจุดเก้า Active คันนี้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบยูริเทนนะไม่ได้หุ้มหนัง อันนี้ก็ให้มาแค่พอใช้งาน <coughs> ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับอันนี้มันก็ไม่ใช่ความจำเป็นที่จะต้องมี ก็ตัดออกนะครับ isuzu เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ คนเนี่ยหาซื้อรถ พี พี วี ได้ในราคาที่ เข้าถึงง่ายนะครับเรียกว่าราคาถูกก็ได้นะก็คือราคาที่มันเข้าถึงง่าย ด้านหลังนะ เปิดไม่ต้องเปิดแบบไฟฟ้านะครับเปิดแล้วดึงเอาเองเลยกดปุ่มปุ๊บแล้วดึงเอา นะระบบเปิดด้วยไฟฟ้าหรือสั่งเปิดจากรีโมทเนี่ยไม่มีมาให้ แต่ถามว่าการใช้งานเนี่ยขาดตกบกพร่องอะไรไหมไม่ขาดตกบกพร่องนะ อาจจะตินิดนึงเป็นเบาะผ้านะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับเพื่อให้รถราคาถูกลง ก็ให้มาเป็นเบาะผ้าไม่ได้หุ้มหนัง ตรงนี้นะให้มาเป็นสีดำ ทั้งสามแถวเลยนะครับที่นั่งสามสามแถวเนี่ยนั่งสบายนะครับตัวแถวสามเนี่ยเขาจะขุด เขาจะยกเบาะขึ้นมาทำให้มันมีหลุมข้างล่างในการวางเท้า ก็ใช้งานได้ สะดวกสบายนะครับในการโดยสารคนไม่ว่าจะไปเจ็ดคนหรือว่าเราจะพับเบาะแถวนี้ลงแล้วบรรทุกสัมภาระนะครับถ้าเราไม่ได้นั่งเต็มคันนะ นี่ ถ้าเราไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านหลังในการโดยสารก็มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างจะเยอะอยู่ นี่ฮะ ในส่วนต่างๆของตัวท้ายนะครับนี่ power outlet ก็มีมาให้นะครับตรงนี้ ใช้งานได้นี่ไฟส่องสว่างตรงนี้ก็มีมาให้ ก็ถือว่า เขาก็ยังเอาใจใส่นะครับในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ตะขอแขวนอะไรตรงนี้อ่ะมีมาให้สองข้างเลย นะครับเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็มีความจำเป็นนะตรงเนี้ย เวลาที่เราต้องการผูกยึดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะถ้าไม่มีมาให้เนี่ยพอถึงตอนใช้งานจริงๆเนี่ย มันก็ลำบาก นะ ไฟท้ายนะครับ อันนี้เป็นของแท้เดิมของ Isuzu เลยนะครับ ของแท้เดิมๆโครงสร้างหลักๆไม่ต้องห่วงนะรถผ่านการตรวจสภาพสองร้อยสิบห้าจุดได้โครงสร้างหลักๆเนี่ยต้องอยู่สภาพเดิมอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือว่าจมน้ำ การกลับไมล์กอไมล์ก็เช่นเดียวกันนะครับรถประวัติศูนย์ ไมล์แท้ไมล์เดิม สามหมื่นสามพัน กิโลไม่กลับไม่กอนะครับ เราไม่สามารถกอไมล์ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้ากอไปมันก็ไปเช็คกับประวัติที่ศูนย์เนี่ยข้อมูลก็จะไม่ตรงกัน นะครับลูกค้าถ้าต้องการตรวจสอบเนี่ยเอาเลขตัวถังไปที่ศูนย์ Isuzu นะครับหรือโทรไปก็ได้แล้วบอกว่า ให้ศูนย์ Isuzu ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์มาล่าสุดตอนเลขไมล์เท่าไหร่เท่านี้ลูกค้าก็รู้แล้วนะครับว่าไมล์ที่อยู่ตรงเนี้ยจริงหรือว่าจริงหรือว่าหลอกนะครับ อ่ะ ตัวรถพวกนี้นะครับก็ต้องดูโครงสร้างด้านในนิดนึงนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็น double wishbone นะฮะพูดง่ายๆภาษาไทยก็คือปีกนกสองชั้นนั่นแหละครับ ด้านหน้าจะเป็นช่วงล่างแบบรถกระบะนะปีกนกสองชั้น สละ สภาพนะคาทรงคัสซีนี่แสดงว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้ลุยหนัก สภาพคัสซียังดูสวยๆอยู่เลยนะครับ สียังไม่ถลอกนะแสดงว่าไม่ได้ผ่านการลุยแบบสมบุกสมบันเท่าไหร่ นี่ครับ ถ่ายให้ดูช่วงล่างกันสักนิดนึง อยากจะให้รีวิวแบบละเอียดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับไม่อยากให้คลิปยาวมาก นะอ่ะดูหน้าแล้วก็ดูหลังบ้างนะครับจะได้เห็นพวกคัสซงคัสซี นะครับ สภาพสวยครับ ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลย นะ พยายามจะให้เห็นใต้ท้องรถนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูเนาะมีแค่สปริงโช้คเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมลองก้มให้ดูจากท้ายรถแล้วกันนะครับจะได้เห็นพวกเพลาขับนะท่อไอเสีย แล้วก็ตัว คัสซีตัวตุ๊กตากลางนะครับ คอยสปริงโช้คอัพนะครับแล้วก็ตัว เบรกหลัง นะดูเบรกหลังหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นให้มาเป็นดิสเบรกนะไม่ได้ให้เป็นดัมเบรกอ่า ล้อ isuzu ทุกรุ่นเขาให้เป็นหกรูอยู่แล้วนะครับ isuzu ไม่เคยทำล้อห้ารูนะ อ่ะได้ดิสเบรกนะครับถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับตัวเริ่มต้น Mu-X เนี่ย เดี๋ยวดูภายในกันแบบชัดๆเลยนะครับ อ่ะจะได้เห็นสภาพภายในกันหน่อยว่าโอเคไหมกับรถราคานี้นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใช้งานมาสามปีวิ่งไปแค่ สามหมื่นสามพัน กิโล ความเสื่อมโทรมเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับนี่ถ้ามันเป็นหนังนะเราเช็ดทำความสะอาดได้เลยแต่ถ้าผ้าเนี่ยมันก็ทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับเนี่ยโฟกัสให้ดูชัดๆเนื่องจากว่ามันเป็นผ้าเนาะมันจะชัดเจนหน่อยเวลามีรอย มันจะดูช้ำดูโทรมชัดขึ้น แต่ให้ดูชัดๆนะครับผ่านคลิปนี้นะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าอ่ะ ไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่ แต่พอมองออกนะครับ สามารถทำความสะอาดได้นะของพวกนี้ นะครับ ข้อเสียนะผมบอกตรงเลยมันเป็นผ้าเนี่ยแหละ การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะลูกค้าซื้อไปแล้วไปหุ้มหนัง เนี่ยหุ้มหนังทั้งคันเนี่ยจบเลย นะครับ เนี่ยจบ เพราะถ้าเป็นผ้าแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าที่มันไม่อมน้ำก็จริงนะ อยากเอาน้ำมาเทดูมันจะน้ำมันจะไม่ซึมเข้าทันทีน้ำมันจะไหลผ่านไปก่อน ผ้าพวกนี้ นะแต่มันก็มีข้อเสียนะเวลาใช้งานมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคราบ นะครับข้อเสียของการเป็นผ้า อ่ะปกติแล้ว Mu-X จะต้องมีแอร์แถวหลังนะครับตัวนี้ตัดออกครับไม่มีแต่ชดเชยนะครับมีแอร์ที่ฝ้าเพดาน นะมีแอร์ที่เพดานลงมาให้นี่ตรงกลางเนี่ยมีสองครับด้านท้ายเนี่ยมีให้อีกสอง อ่าแต่ฝ้าเพดานนี้ก็ดีนะครับไม่มีรอยเลอะเทอะเลย สภาพสวย ด้านหน้าครับเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เบาะผ้าใช้งานไปนานมันก็ต้องมีการ ซักทำความสะอาดบ้าง ไม่งั้นมันจะเลอะนะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าหุ้มหนังไปเลยจบ นะเบาะผ้าเนี่ยหุ้มหนังทับไปเลยเนี่ยจบ ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่าย ทีนี้มาดูสภาพของรถบ้างนะครับความสดความใหม่ความเสื่อมความโทรมมีให้เห็นแค่ไหนบ้าง ช่องวางแก้วนะครับ ดูๆแล้วคันนี้เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ ค่อนข้างจะใช้น้อยมากเลยผมดูจากสภาพตรงเนี้ย เหมือนไม่ได้แตะไม่ได้จับเลย นะครับ เนี่ยรอยขีดข่วนรอยถลอกอะไรพวกนี้ ไม่มีให้เห็นเลยอ่ะฝั่งนี้อ่ะฝั่งซ้ายเนี่ย นะครับด้านหน้า ตัวคอนโซลด้านบนเหมือนไม่เคยเอาของไปวางเลยมั้ง มันไม่มีรอย เพราะคอนโซลพวกนี้ที่จะเกิดรอยก็คือเอาแว่นตาเอานาฬิกาเอาโทรศัพท์ไปวางนะ มันก็จะมีรอยบ้างแต่ตรงเนี้ย เหมือนจะไม่ได้ใช้งานวางของอะไรพวกนี้เลย เป็นบุนุ่มนะครับตรงนี้อ่ะถือว่าไม่ลดสเปคเท่าไหร่นะ ยังให้มาเป็นหนังนะครับ แล้วก็บุบุนุ่มด้วยข้างในมีฟองน้ำ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็ง ช่องเก็บของ นะครับลิ้นชัก คู่มือรถนะครับอยู่ในนี้ ป้ายภาษีนะครับหกเจ็ดเดี๋ยวต่อใหม่ ถ้าหกเจ็ดแบบนี้ต้องต่อใหม่ครับ อ่า นี่ ตรงนี้ด้วย Airbag Passenger นะครับ น่าจะมี เกี่ยวกับการ service ดูแลถุงลมนิรภัยอยู่ในนี้ จอนะครับ น่าจะเป็นการติดตั้งใหม่เป็นจอ Android นะมี YouTube มี Google ให้ใช้งาน น่าจะไม่ใช่จอเดิมติดรถหรือจอเดิมติดรถอาจจะเป็นวิทยุเฉยๆหรือเปล่าตัวนี้ ก็มีจอมาให้แล้วแล้วก็เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้แล้วด้วยนะครับ ภาพชัดเลยเดี๋ยวลง อ่ะภาพชัดเลยนะครับกล้องมองหลัง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แอร์ไม่ต้องเป็นดิจิตอลนะครับมือหมุนนะครับใช้งานแบบทนทน โอเคเลยเนี่ยดูดีด้วย นี่แบบมือหมุน มีลมออกปรับความเย็น นะครับ ขอแค่ให้แอร์เย็นก็พอแล้ว power outlet อ่ะมีมาให้หนึ่งช่อง นะครับ ระบบ traction control มีมาให้ระบบช่วยเหลือ downhill assist นี่ ช่วยเหลือขณะลงทางลาดชันนะมันจะช่วยเบรกให้เรา จะช่วยเบรกให้เราตัวนี้แล้วก็ใช้ engine brake ด้วยมีมาให้ ก็ไม่ได้ตัดสเปคจนน่าเกลียดนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น Mu-X เนี่ย เบรกมือไฟฟ้าก็ยังมี มี auto brake hold มาให้ เกียร์อัตโนมัตินะครับ หก speed ไอ้ ดับเครื่องอัตโนมัตินี่ไม่น่ามีแต่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ไม่น่าใช้ด้วย นะครับเวลาจอดติดไฟแดงแล้วรถดับอย่างเงี้ยไม่ work นะครับ ดับบ่อยสตาร์ทบ่อยไม่ดี นะครับ เกียร์ มีโหมดบวกลบมาให้แสดงว่าขับในโหมด manual ได้ อ่ะดูฝ้าเพดานหน่อยนะครับตรงที่ลดสเปคน่าเกลียดไปนิดนึงก็คือตรงนี้ นะครับเป็นไฟดวงเดียวไม่เป็นสองดวงคู่กันนะ แล้วเป็นไฟฮาโลเจนด้วย อาจจะดูน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับจะให้ดูดีกว่านี้ก็ไปใส่หลอด แอล อี ดี ครับถุงนี่กระจงกระจกไม่มีครับไม่ต้องแต่งหน้าบังแดดอย่างเดียวพอ นะครับแล้วยังไม่เคยแกะถุงพลาสติกออกเลยเนี่ย สภาพยังใหม่เลยนะครับถุงพลาสติกยังหุ้มอยู่อย่างนี้ไม่ต้องมีกระจกครับไม่ต้องมีไฟส่องสว่าง นะเอาไว้บังแดดอย่างเดียว มือจับฝั่งคนขับตรงนี้ isuzu เขารู้ว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยตัดออกนะแต่ตรงนี้มีไว้ให้เอาไว้ดึงเวลาขึ้นรถ นะครับเอาไว้จับยึดหน่อย กระจกมองหลังนะครับปรับแสงอัตโนมือ นี่ ปรับด้วยมือเราแต่ว่ามันก็ดีนะใช้ดีเหมือนกันอัตโนมือเนี่ยจริงๆก็ถ้าคนสายตาดีไม่จำเป็นต้องใช้หรอกไม่จำเป็นต้องตัดแสงอะไรทั้งนั้น ช่ององค์ช่องแอร์นี่ไม่มีแตกหักคีบสวย นะครับ สภาพดีเลย อ่ะตัวโครงสร้างรถเนาะไม่ต้องไปรีวิวอะไรกันมากรถไม่เคยชนหนักแค่นี้จบนะครับอย่าว่าแต่ชนหนักเลยคันนี้ผมดูทรงแล้วชนเบาก็ยังไม่เคย นะ แต่ถ้าดูรถมือสองนะถ้าลูกค้าไปดูที่ที่ไหนก็ตามคันไหนก็ตามก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้าน็อตไม่เคยถอดแปลว่าประตูเดิมนะครับ นะดูบนหรือล่างก็ได้นะครับถ้าถอดต้องต้องถอดทั้งบนทั้งล่างถึงจะเปลี่ยนประตูได้ถอดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเปลี่ยนประตูไม่ได้ ถอดต้องถอดคู่ นะ กระจกนี่กระจกแท้เดิม เนี่ยเซงโกเบนนะครับ แท้เดิมของ isuzu เขาชอบใช้ยี่ห้อนี้แหละเซงโกเบนเนี่ย นะครับ อ่ะภายนอกภายในผมว่าน่าจะครบถ้วนนะ เหลือเบาะแถวสามใช่ไหมยังไม่ได้เห็นกัน ไม่เป็นไรเอาให้เห็นกันให้ครบนะครับ เบาะแถวสามเนี่ยก็ จะต้อง พับขึ้นมาให้ดูหน่อย แล้วก็จะต้องไปเปิดท้ายรถให้สว่างหน่อยนะครับมันถึงจะเห็นชัด คลิปนี้ปล่อยไปยาวๆแบบนี้เลยไม่ต้องตัด ดีไหม อ่า ไม่ต้องตัดต่อกันนะครับ ปล่อยไปเลยแบบนี้เลย นี่เบาะแถวสาม ต้องลองนั่งให้ดูไหม นั่งสบายอยู่นะ นั่งสบายอยู่เดี๋ยวผมนั่งให้ดูก็ได้ ขึ้นมานั่งแล้ว ขึ้นมานั่งแล้วนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่โอ้โหหัวเข่าเหลือๆเลย พื้นที่เหลือๆเทียบกับ ซี อาร์ วี ตรงนี้เหลือเยอะกว่า ซี อาร์ วี นั่งสบายกว่า ซี อาร์ วี พูดตรงๆเลยพูดซะตัดยอดขาย ซี อาร์ วี หมดเลยนะแบบเนี้ย นี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ หรือต้องลองพับอันนี้มาให้ดูด้วย เดี๋ยวมันไม่ชัดเจนใช่ไหมอ่ะ พับอันนี้มาให้ดูอ่ะแล้วผมส่องให้ดูใหม่ เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมผมใส่กางเกงสีดำด้วยเนาะ เลยเห็นไม่ค่อยชัด กล้องโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นี่ประมาณนี้ นะครับ หัวเข่าเนี่ยยังไม่ชนกับเบาะแถวสอง ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับเอนตัวนอนได้ อ่าสำหรับแถวสาม ใครบอกเป็นที่นั่งสำหรับเด็กผมบอกเลยผู้ใหญ่ก็นั่งได้ ผมสูงร้อยแปดสิบผมนั่งได้นะครับถ้าคนไม่ได้ตัวใหญ่จนเกินไปเนี่ยแถวสามนั่งได้ ไม่ได้อึดอัดเลย อ่ะ ภายนอกภายในเนาะ ชัดไหม เหลือตรงไหนยังไม่ได้ดูนะครับ แถวสามนี่ที่วางแก้วมีมาให้ จริงๆไม่ใช่เรื่องเล่นนะที่วางแก้วนี่ของสำคัญนะครับ คนเราติดกินน้ำกินเครื่องดื่ม ลองไม่มีที่วางแก้วนี่หงุดหงิดเลยนะ เดี๋ยวนะตรงนี้สงสัยนิดนึงลำโพงจริงหรือดัมมี่ไม่รู้นะถ้าเป็นลำโพงจริงถือว่าดีนะ โอเคเลยเพราะว่ามันมีเสียงกลางอยู่ตรงนี้ละ ถ้ามีเสียงแหลมมาให้ตรงนี้ด้วยเนี่ยถือว่าใส่ใจกับคนที่นั่งด้านหลัง ป่ะครับไปเปิด ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี พ่วงด้วยระบบอัดอากาศที่ใช้ boost เยอะมากนะครับ boost จากโรงงานเนี่ยยี่สิบแปด ปอนด์เลยนะครับเน้นกำลังแรงม้ามาจากเทอร์โบเลย สำหรับเครื่องตัวนี้ถือว่าเป็น Wonderful Engine เลยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า อย่างทุกวันนี้ก็ยังถือว่าเป็น Wonderful Engine เป็นเครื่องยนต์มหัศจรรย์ ที่ขนาดเล็กแต่ทำแรงม้าแรงบิดได้สูง และอัตราสิ้นเปลืองต่ำ นะฮะ นี่แผ่นเพจนะครับ นี่ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า โฉม ล่าสุด gen ที่สาม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า generation ที่สาม อ่า โครงสร้างรถไม่ต้องดูอะไรมากแล้วนะแค่ดูว่าน็อตไม่เคยถอดเนี่ยรู้เลยว่าฝากระโปรงเดิมแค่นี้พอ จบแล้วอยากดูอย่างชัดเจนแนะนำให้มาดูรถตัวจริงนะครับ แต่จริงๆดูคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะ สามารถตัดสินใจได้แล้วนะครับ คลิปนี้ละเอียดยิบเลยนะครับทุกโครงสร้างทุกจุด ให้ดูอย่างละเอียดนะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องสตาร์ทให้ดูเลย เครื่องเดินเรียบไม่มีปัญหานะครับเครื่องเดิมๆไม่ผ่านการ modify catalytic อยู่ครบนะยังไม่ได้ถอดขายนะครับ catalytic อยู่ครบพักกลางอยู่ครบท่อไอเสียเดิมทั้งเส้น ไม่มีเสียงดังคันนี้ควันไม่ดำท่อไม่ดังควันไม่ดำ นะเดิมสภาพเดิมเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ไม่เคย remap คันนี้ไฟล์เดิมนะครับ กล่อง อี ซี ยู ไฟล์เดิมยังไม่ผ่านการ remap คือทั้งตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ย ไม่ผ่านการ modify เลย standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเครื่อง standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active Stock นะครับ สต็อกแท้ คันนี้ เอาละครับ ผมว่าละเอียดพอนะเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ